โคมง ยิงมาเลยสิ
ช่วยหนูด้วย
ทำไมต้องยิงลิโกด้วยทำไมนายต้องยิงลิโกด้วย
โคมง รีบยิงมาสิโคมง
ทำไมถึงไม่ยิงมาล่ะ ฉันถามว่าทำไมถึงไม่ยิง
คุณฮิเมยะ คุณพูดถูกแล้ว ความอาฆาตแค้นไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ผมควรทำยังไงดี ต่อไปนี้ ผมควรทำยังไงต่อไปดี ผมไม่รู้จริงๆ ลิโก เธออย่าตายนะ ลิโก ลิโก
ช่วยหนูด้วย
ทำไมนายต้องยิงลิโกด้วยทำไม
โคมงรีบยิงมาซิ รีบยิงมาซิโคมง
ยอดมนุษย์ Ultraman Nexus
かっこつけてるつもりで得意になって、大事なことは全部置き去りにしちゃって、自分で自分を苦しめている囚人。そんな僕にさよならさ Transformation。闇が怖くてどうする、あいつが怖くてどうする、足踏みしてるだけじゃ進まない。男なら誰かのために強くなれ、歯を食いしばって思いっきり守り抜け、転んでもいいよまた立ち上がればいい、ただそれだけできれば英雄さ。男なら誰かのために強くなれ、女もそうさ、見てるだけじゃ始まらない。これが正しいって言える勇気があればいい、ただそれだけできれば英雄さ。
ไม่เป็นไรจริงๆเหรอคะ
โอ้เจ็บนะโอ้ยนี่เอาเบาๆหน่อยได้ไหมฮะ
แค่นี้อย่าทำสำออเลยนะ
โชคยังดีนะที่อิชิโฮริไม่ได้เป็นอะไรมากนะ แต่ก็น่าเสียดาย ที่ปราบสัตว์ประหลาดตัวนั้นไม่ได้
และหนำซ้ำนะครับ โคมงยังหนีเตลิดไปอีก เป็นความรับผิดชอบของผมครับ
ตอนนี้หน่วย MP กำลังติดตามหาตัวเขาอยู่นะ เพราะว่าใช่คนนอกรู้เรื่องของหน่วยทิวไม่ได้เลย
จัดการกับโคมงยังไงดีครับ
จะโดนโทษสถานใดคงต้องให้ทางผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจเอง เราคงไม่มีทางจะช่วยอะไรเขาได้นะ
ผู้การครับ
ตัวเขาเองก็กำลังสับสนเหมือนกัน
คิดว่าเป็นอย่างนั้นแหละครับ แต่ยังไงซะ ผมก็ยังเชื่อว่าโคมงต้องกลับตัวได้ เขาต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจได้ในไม่ช้า ยอมกลับไปกับพวกเราซะดีๆนะ
จะมาจับผม ไปลบความทรงจำเหรอ
อาจเป็นการดีสำหรับนายด้วยซ้ำอะ
เฮ้ย ขึ้นมาสิฮิมายะรอนายอยู่อะ
ฮะ
เฮ้ยรีบขึ้นมาสิปะโท รีบไปเร็ว ไปเร็วรีบไปเร็วเข้าปะโทเร็วมาก
ครับครับ เฮ้ยเดี๋ยวหยุดนะหยุดหยุดเลย
คุณฮิมายะอยู่ไหนครับ
ไม่รู้อะ นายคือโคมงใช่ไหม
ฮะ
ซากุตะเขาเล่าเรื่องนายฉันฟังแล้ว ฉันมีเรื่องจะคุยกับนายยังไงตอนนี้ก็ไปบ้านชายก่อนกันแล้วกันนะ
โคมง โคมง วิเคราะห์จุดอ่อนของนอสเฟลได้แล้วครับ จุดอ่อนอยู่ในปากของมันนี่เอง เพราะเป็นศูนย์กลางของประสาทส่วนกลาง มีหน้าที่ควบคุมทุกอย่างหากว่าโจมตีตรงนี้ก็สามารถเอาชนะมันได้ครับ
เข้าใจแล้วครับ
มีหน้าล่ะ เล่นงานมากี่ทีกี่ทีก็ไม่ยอมตายสักทีเลย
ข่าวที่เฮมายะเป็นคนเขียนเนี่ย ถ้าอยากจะรู้เรื่องของหมอนั่นก็ต้องคอยติดตามข่าวให้ดีนะ
ค่ะซากุตะพูดค่ะ คุณเนโกโร่เหรอคะ
ถ้าอยากรู้เรื่องของฮิเมยะก็ต้องร่วมมือกับฉันนะ
ฮิเมยะเหรอคะ
ช่วยหน่อยก็แล้วกันนะ ฉันฝากเขาซื้อของกินเข้ามาให้แล้ว
คือว่า แล้วคุณคือ
ฉันเหรอ อ๋อคืองี้นะ ฉันเองก็ทำงานเนี่ยคล้ายๆกับนายนั่นแหละนะ เมื่อก่อนฉันก็เคยทำงานกับฮิเมยะก็คอย สืบหาข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูล แต่ฉันไม่ค่อยเห็นด้วยที่พวกเขาชอบทำเกินกว่าเหตุ ก็เลยโดนเขาไล่ออกมาเนี่ย
อย่างนั้นเหรอครับ แต่คุณก็ยังเอาตัวเอง มาเสี่ยงเพื่อช่วยผม ถ้าโดนจับได้แล้ว ก็ต้องถูกลบความทรงจำนะครับ
ความทรงจำเหรอ มันทำกันถึงขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
แต่ว่าคุณ ไม่น่ามาช่วยผมไว้เลย
อะไรนะ
ให้เขาจับผมไปลบความทรงจำซะ ผมจะได้มีความสุขมากกว่านี้
พูดอะไรโง่ๆนี่ นายรู้หรือเปล่าว่าการถูกโดนลบความทรงจำมันเป็นยังไง หลักฐานต่างๆที่เคยมีมาเนี่ยมันต้องถูกทำลายจนหมดสิ้นเลย
หลักฐานต่างๆ ที่เคยมี
ไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์มาลบล้างไอ้ความทรงจำของผู้อื่นเธอ ยังไงซะเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ไปแฉ คอยดูเถอะ คอยดูแล้วกัน
อ้าว
ไง โคมง
พี่เมยะ
น่าสงสารจริง ตอนนี้ก็เลยมืดแปดด้านสินะ
ทั้งหมดเนี่ย เป็นเพราะนายไม่ใช่เหรอ
เพราะฉันงั้น
เพราะนายฆ่าลิโกะ ฉันถึงต้องเป็นแบบนี้ไง
ฉันจะให้เจอก็ได้
ฮะ
ฉันจะพานายไปเจอริโกะ แบบนี้ดีมะ
ลิโกะ ลิโกะ
ฉันอยากเจอเธอมาตลอด เพราะฉัน รู้สึกว่าเธอต้องทนทุกข์ทรมานอยู่คนเดียว เมื่อกี้นี้มันตัวอะไรเหรอ ฮิเมยะ เมื่อกี้เธอทำอะไรงั้นเหรอ
ลิโกะ ลิโกะ
เดี๋ยวก่อน ถ้าหากว่า ถ้ามีอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้แล้วก็
ขอบคุณนะ แต่ว่า ช่วยลืมฉันไปซะเถอะ
ลิโกะ
คอมอง มาอยู่กับฉันที่นี่เถอะนะ ลืมเรื่องทุกอย่างไปซะให้หมด แล้วมีความสุขด้วยกัน ดีไหมล่ะ
อืม ตกลงจ้ะ นี่ก็
ขอมง
คนเขาจะมีความสุข จะไปขวางเขาทำไม
วิโซโรกิ
นี่ก็
มีอะไรเหรอคมง
คือว่า เป็นเพราะฉันเธอถึงได้
ฉันบอกแล้วไงลืมเรื่องทุกอย่างไปซะเถอะนะ เพราะฉะนั้น เข้ามาใกล้ๆฉันสิ
อย่านะโคมง อย่าปล่อยให้ความมืดครอบงำ
ปล่อยให้มันเข้าไปในความมืดน่ะเหรอ
อะไรนะ
เฮ้ย นายอาจจะดูเหมือนหมอนั่นเข้าไปติดในความมืดนะ แต่สำหรับมันแล้วคือการหลุดพ้นต่างหากล่ะ ให้ได้อยู่กับสิ่งที่มันรัก ให้มันติดอยู่ในวังวนของอดีต มันจะมีความสุขซะมากกว่า
ถ้าต้องอยู่แบบนั้น ชีวิตก็ไร้ความหมาย
อย่าห่วงไปเลยนะ จากนี้ไปฉันช่วยดูแลให้เอง ในฐานะมันเป็นหุ่นเชิดของฉันไง
ไอ้สารแล้ว
โคมงที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อช่วยชีวิตคน ต้องเป็นภาพที่ประกายเจิดจรัสอย่างแน่นอนเลย
โคมง อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วแต่อนาคตคือสิ่งที่ยังอยู่
ลังเลอะไรอยู่ล่ะ ลืมทุกอย่างไปซะ แล้วทำใจให้สบาย ขอโทษนะ นะ
ริโกะ ตายไปแล้ว เธอน่ะ ไม่ใช่ริโกะหรอก
เอ๊ะ
ฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่ริโกะหรอก โอ้
แม้จะเปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่เราอาจจะเปลี่ยนแปลงอนาคตได้
ริโกะ
ชิโอริ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
โลน่า
โคมง
หัวหน้าละฮะ
อยู่ทางโน้นนะ
อาปากสิ อาปากสิ
โอ้โห
พมง พมง จุดอ่อนของมันอยู่ที่ปาก
ปากเลยครับ
ต้องเล่นงานที่ปากมัน ถ้าไม่ทำลายจุดรวมประสาทของมัน ยังไงก็ไม่มีวันตายหรอก เพราะฉะนั้นเราต้องเล็งที่ปากของมัน
ครับผม
คนใจร้ายนายยิงลิโกะทำไม
ผมจะไม่หนีอีกแล้วทั้งโทสะและความโกรธแค้นผมจะขอต่อสู้กับมัน
คนใจร้าย
เพื่อไม่ให้ใครต้องตกเป็นเหยื่อรายต่อไป ความทุกข์ทรมานนี้ คือเครื่องยืนยันว่าริโกะยังอยู่ ต่อไปนี้ ผมจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล ถึงผมจะเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้ แต่อนาคต เราอาจจะเปลี่ยนแปลงมันได้
一度も嘘をつかないで、一度も後悔はしない。そんな日はあったかな、あの日あなたに出会うまで。もう一人ぼっちじゃないで You are the only one 思わせてくれたのはそうあなただけよ。 Only one 飛び立てない私にあなたが翼をくれた。そして私を自由にしてくれたよね。 When I close my eyes I can feel you あなたがいるそれだけで風が吹くたび地球が笑ってる気がするよ。目の前にあなたがいなくても目を閉じればいつだってそばに感じられる。飛び立てない私にあなたが翼をくれた。そして私に愛を教えてくれたよね。 When I see heaven sky in your eyes 夕立の後の空に笑顔二つ重ねて大きな虹が咲く。